ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพและท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะ ก็ต้องถือว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ หลายๆท่านซึ่งจะน่าจะมีส่วนร่วมในอนาคตในการที่จะได้รับการ ประกันที่มีความเป็นมาตรฐาน ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกันชีวิตก็ดีเรื่องของประกันวินาศภัยก็ดีตรงนี้ เท่าที่ฟังทางฝ่ายกรรมาธิการซึ่งเป็นผู้ได้สรุปรายงานการเสนอแล้วก็ร่วมกับทางของคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือที่เรียกสั้นๆว่าคปภ.นะครับก็คิดว่าน่าจะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแต่ก็ผมจะขอส่วนเพิ่มตรงนี้แล้วก็ถามไปยังคปภ.เช่นเดียวกันว่าคปภ.ขณะนี้ถ้าจะให้ทันสมัยคปภ.มีครบในส่วนภูมิภาคทุกจังหวัดหรือไม่เห็นมีตั้งสำนักงานทั้งนี้ก็เพื่อว่าท่านเลขายืนยันในช่วงต้นแล้วนะครับว่ามีสายด่วนหนึ่งหนึ่งแปดหกฉะนั้นหนึ่งหนึ่งแปดหกนี้โทรได้ทั่วราชอาณาจักรหรือโทรเฉพาะในส่วนกลางกรุงเทพมหานครเท่านั้น เพราะว่าจะได้แก้ปัญหาด้วยในกรณีที่เกิด วินาศภัยเกิดการ อุบัติเหตุเรื่องรถชนกันทุกวันนี้เป็นปัญหา เป็นปัญหาก็คือว่าทั้งสองฝ่ายหรืออาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีประกัน รอประกัน รอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอจะทำอย่างไรที่แก้ปัญหานี้เพื่อลดปัญหาจราจรที่ค้างค้างอยู่บนผิวจราจรไม่ให้ค้างค้างอยู่ในลักษณะที่ยังไม่มีผู้มาดูแล เพราะว่าถ้าทำประกันมาแล้วก็มาถ่ายภาพจริงอยู่ทางฝ่ายตำรวจทางพนักงานสอบสวนอาจจะไปดูพื้นที่แล้วก็ถ่ายรูปแต่บางครั้งเนี่ยก็คู่กรณีไม่สามารถตกลงกันได้ ถ้าเป็นไปได้นะครับทางคปภ.จะมีมาตรการในการที่จะไปดูแลในส่วนนี้ได้หรือไม่เพื่อลดปัญหาในการที่คู่กรณีจะได้ตกลงกันได้ แล้วในเมื่อท่านรท่านเลขารปภ.เองคปภ.เองท่านก็เป็นนักกฎหมายมาก่อน ท่านจะแก้กฎหมายเห็นบอกตั้งแต่เข้าตั้งแต่มกราคมหกสอง ขณะนี้ผ่านมาแล้วสองปี เศษแล้วด้วย กฎหมาย ออกในเมื่อถ้าจะออกแล้วเนี่ยแก้กฎหมายในเมื่อจะกิโยตินกฎหมายกฎหมายที่ไม่มี ความจำเป็นต้องใช้หรือกฎหมายที่ล้าหลังแล้วเนี่ย ท่านจะแก้ไปเลยได้ไหมว่ารถทุกคันเนี่ยกรณีที่ประกันแล้วเนี่ยต้องบังคับเลย ถ้าไม่ไม่ ถ้าไม่มีประกันหรือไม่จ่ายเบี้ยประกันนั้นก็อย่าให้ต่อทะเบียน นะส่วนถ้าเมื่อต่อทะเบียนแล้วถ้าจะหยุดใช้หรืออะไรเนี่ยก็จะใช้วิธีที่ท่านได้กล่าวในช่วงต้นเรื่องโควิดตรงเนี้ย ในเมื่อหยุดการใช้เนี่ยมาขอคืนลักษณะคืนภาษี ในส่วนที่จ่ายเกินได้ไหมตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านน่าจะนำไปบริหารเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับเรื่องการประกันรถก็ดีทุกวันนี้ที่มีปัญหาเนี่ย ในเมื่อรถที่มีประกันส่วนใหญ่แล้ว บริษัทประกันก็จะมีสถานที่หรือที่เรียกว่าอู่ที่เป็นของตัวเองหรือว่าที่ติดต่อหรือประสานงานกันไว้ในการซ่อม ปัญหาที่รับซ่อมก็คือว่ารถที่ประกัน นำไปซ่อมแล้วเนี่ยภายหลังที่นำกลับมาส่วนใหญ่ สภาพสีก็ดีไม่เหมือนเดิม การต่อการซ่อมแซมก็ไม่เหมือนเดิม รอยบุบยุบบางครั้งเนี่ยไม่ได้ใช้เคาะ แต่ใช้แป้งหนาๆโป๊แปะเข้าไปแล้วก็พ่นสี หรืออะไรบางส่วนชิ้นส่วนบางส่วนซึ่งเป็นของแท้ ก็เปลี่ยนออกไปเป็นของเทียมเพราะว่าคนขับบางครั้งไม่ทราบหรอกครับ ว่าตรงนั้นได้มีการเปลี่ยนไปจากเดิมฉะนั้นตรงนี้ทางคปภ.ได้ดูแลหรือว่ามีการแนะนำหรือว่ามีการประเมินไหมว่าบริษัทประกันเหล่านี้ได้เอาเปรียบผู้บริโภค เพราะถ้าดูแลตรงนี้ได้ปัญหานี้ก็จะหมดไปปัญหาก็จะเบาบางลงแล้วก็ช่วยให้ผู้รับประกัน ผู้รับประกันหรือผู้ประกันเขาได้มีความมั่นใจว่าเขาจะได้รับการดูแลจากบริษัทประกันซึ่งเขาจ่ายเบี้ยประกันไป ฉะนั้นถ้าทำตรงนี้ได้ความเชื่อมั่นในการประกันเนี่ยผมว่าเขาวิ่งเข้าหาเองโดยที่ไม่ต้อง ให้ทางของบริษัทประกันไปติดต่อหรือว่าให้ทางตัวแทนหรือว่าในหน้านะไปติดต่อหรือไปไปไปขอไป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 ลบเรา ในกรณีที่ลบเราเนี่ยประกันชีวิตก็ดีเนี่ยกลับมาที่เรื่องของการประกันชีวิตด้วยเรื่องของการประกันชีวิตกรณีที่ลบเราไม่ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยยังมีข้อบังคับหรือระเบียบที่ทางคปภ.ได้ออกไว้หรือไม่ ในการที่จะปราม ปรามไม่ให้ผู้ ที่เป็นในหน้าตัวแทนเอาประกันเนี่ย ไป ลักษณะไป จำจี้จำชัยกับผู้ที่ เขาไปขอประกันเพราะบางครั้งผู้ที่เป็นชาวบ้านเนี่ยบางครั้งไม่ทราบ เดือดร้อนเขาก็ ไม่รู้จะหลีกเลี่ยงไงบางทีก็ญาติพี่น้องมาขอแล้วตัว หนังสือที่เป็นสัญญาประกันต่างๆเนี่ยพอที่จะขยายให้มันตัวโตขึ้นบ้างได้ไหม แล้วก็ข้อไหนที่คิดว่าไม่มีความจำเป็นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเขียนลงไปหรือไม่จำเป็นต้องพิมพ์ลงไปได้หรือไม่ เพราะว่าถ้าอ่านทิ้งหลายๆหน้าเนี่ยคนที่มีอายุสูงๆอายุมากๆเนี่ยเขาก็คงไม่ค่อยอยากจะอ่านนะตรงเนี้ยก็ฝากทางท่านเลขาคปภ.สิ่งที่เรื่องการประกันชีวิต ในเมื่อดูตรงนี้แล้วนะก็ก็ต้องขอชมเชยเช่นเดียวกันในกรณีที่ทางคปภ.ได้ดำเนินการมาในเรื่องของ การจัดให้มีกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย ก็จะขอถามว่ากองทุนนี้จัดตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยตามกฎหมายตั้งแต่ปี สองห้าสาม ห้า ได้มีการดำเนินการมีสถิติหรือไม่ในการที่จ่ายให้กับผู้ที่ประสบภัยจากรถกรณีที่ไม่มีประกันภัยพรบเจ้าของรถไม่ยอมจ่ายหรือกรณีที่ผู้ประสบภัยจากรถ ที่ถูกยักยอกฉ้อโกงกรรโชก ลักชิงลักวิ่งชิงปล้นนะตามกฎหมายอาญาเนี่ยครับตรงเนี้ยจ่ายไปปีละเท่าไหร่แล้วก็เฉลี่ยแล้ว จ่ายอย่างไร แล้วก็มีตัวเลขมากน้อยแค่ไหนกี่รายเป็นวงเงินประมาณสักเท่าไหร่แล้ววงเงินนั้นมาจากไหน ทางรัฐบาลได้มีการจัดเงินให้กับทางคปภ.หรือไม่หรือมีเงินประเดิมที่วางไว้หรือไม่แล้วก็เพียงพอหรือไม่แล้วก็ทางบริษัทประกัน จะดำเนินการอย่างไรในกรณีที่บริษัทประกันที่อาจจะมีความไม่ตรงมาตรงไป หรืออาจจะเอารัดเอาเปรียบ ผู้เอาประกันมากเกินไปเนี่ยตรงนี้มีวิธีการแก้ไขอย่างไรเช่น เวลาที่จะให้ไปรับเงินหรือว่าไปประสานในการที่จะรับเงินกรณีที่ชดใช้เรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ได้รับไม่ตรงไปตรงมา มีมาตรการในการที่จะกำชับหรือว่าดูแลในส่วนนี้ได้มากน้อยแค่ไหน แล้วกรณีอย่างนี้จะร้องไปที่หนึ่งหนึ่งแปดหกได้หรือไม่ หนึ่งหนึ่งแปดหกครอบคลุมไปทุกจังหวัดหรือเปล่า ถ้าหากทำได้ก็จะได้รับคำชมเชยแล้วก็เชื่อมั่นว่าธุรกิจประกันภัยจะได้รับความ นิยมแล้วก็ได้รับการยอมรับของประชาชนชาวไทยด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของ ขอโดดข้ามไปนิดเกี่ยวกับเรื่อง กรณีที่มีมาตรฐานการประกันสุขภาพ ภาค ภาคสมัครใจนอกเหนือจากภาคบังคับแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่ทราบว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ จะขอให้ทางท่านกรรมาธิการและท่านเลขาช่วยขยายความในส่วนนี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับก็คงจะเป็นการดีครับขอบพระคุณครับ